พ่อเสือได้โปรดประทานพร อย่าได้เป็นครับ วันนี้ขอวาสนาบารมีข้าวสารนะถุงละสองร้อยบาท เออเดี๋ยวลงชื่อลงนามสาธิตวันนี้ก็ช่วยนะ เดี๋ยวยกจบอธิษฐานก่อนก็ได้นะครับ ยกข้าวสารจบอธิษฐานวันนี้ขอถวายข้าวสาร จะได้อดอยากจะได้ลำบากจะได้ยากจน ครับขอให้มีกินตั้งใจอย่าที่จะใช้อย่าได้กินตั้งใจ ครับครับข้าวสารเสิร์ฟวันนี้ เหลืออยู่เก้าสิบหกถุงแล้วนะ ถุงละสองร้อยบาทเพราะว่าเป็นข้าวหอมมะลิถวายท่านที่เข้าโรงครัวนะ ขอให้คนที่อดอยากที่อยู่จังหวัดที่อยู่ห่างไกลหลายร้อยกิโล เอาวันนี้ก็เป็นความเป็นครับ บ้านเองแม่ไม่ได้เพราะว่าอยู่บ้านนอกห่างไกลแสนไกล ครับ วันได้บอกบุญต้องขายข้าวสารที่จะเข้าโรงครัวนะ สาธุนะจะได้อดอยากจะได้ลำบากจะได้ยากจน ขอให้มีกินมีใช้อย่ากินอย่าใช้ทุกคนทุกท่านไป เออข้าวสารถุงละสองร้อยบาท ขายข้าวสารอยู่ เก้าสิบหกถุงแล้วนะวันนี้ขอบารมีจากคนละถุงแล้วนะ ครับเออบ้านนี้หกถุง เออขอบุญวาสนาบารมีหลวงพ่อพระโยกวัฒนาฤทธิ์เทพเทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลจิตดลใจประทานพร ขายข้าวสารอยู่เก้าสิบห้าถุงให้กินให้ใช้ไม่น้อยนะวันนี้ขอให้มีบุญบารมีหลวงพ่อพระโยกได้โปรดดลจิตดลใจประทานพรสาธุนะ วันนี้ขอบารมีหลวงพ่อพระโยกไว้ เออเดี๋ยวยกข้าวสารจบอธิษฐานได้หันหน้าไปทางองค์พระ ขอบุญบารมีหลวงพ่อพระโยกได้โปรดประทานพร รวมอยู่ณที่ใดจะได้อดอยากนะจะได้ลำบากจะได้ยากจน ขอให้มีกินมีใช้มีกินเหลือใช้ทุกคนทุกท่านไป สาธุนะตั้งใจใช้ตู้เลยสาธุบุญของท่านบารมีของท่านที่สูงส่ง เออท่านอยู่ณที่ใดก็ขอให้มีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์สมส่วนมั่งมีสีสุขนะ วันนี้เดี๋ยวก็ประชาสัมพันธ์ให้สื่อสาร เออวันนี้ขอบุญบารมีข้าวสารสักคนละถุงให้ไม่ใช้ไม่น้อยนะ ขายข้าวสารอยู่เก้าสิบห้าถุงแล้วนะ วันนี้ขอให้มีบุญบารมีหลวงพ่อพระโยกวัฒนามาทางวัด เออบางท่านก็อยากจะร่วมแล้วแต่ท่านจะทำบุญนะมากน้อยแล้วแต่ตามโอกาส แต่แต่ถ้ามันมีบารมีพอที่จะถวายข้าวสารก็ถุงละ ถุงละสองร้อยบาทซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีนะนะ วันนี้ได้ขอบารมีหลวงพ่อพระโยกถวาย หนึ่งร้อยถุง ขาดข้าวสารอยู่เก้าสิบห้าถุงท่านก็เป็นแท่นขอความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทำให้บุญการความยากจน จะได้ประสบพบเจอกับตัวและครอบครัวของท่าน เออฐานะของท่านมีบารมีสูง วันนี้ท่านจะถวายข้าวสารข้าวสารถุงหนึ่ง จำนวนหนึ่งร้อยบาท ใส่ข้าวสองใส่ข้าวถุงหกโมง ขอพรบารมีหลวงพ่อพระร่วงได้โปรดดลจิตดลใจด้วยนะ เพราะว่าครั้งนี้ท่านขาดแคลนข้าวสารอาหารไม่เพียงพอ จึงได้มาขอบารมีจากท่านผู้ใจบุญ รับประทานอาหารกี่ถุงก็ได้นะ ข้าวสารถุงละสองร้อยบาท ขอความอุดมสมบูรณ์พูนสุข จะได้ลำบากจะได้ลำบากจะได้ยากจน ขอให้มีกินมีใช้มีเหลือมีเหลือใช้ทุกภพทุกชาติไป ขอให้มีบุญวาสนาบารมีหลวงพ่อพระร่วงได้โปรดดลจิตดลใจประทานพร จะได้ประชาสัมพันธ์ให้สื่อสารทั้งพื้นที่ เพื่อก่อการกุศล ขอให้เป็นบุญบารมีหลวงพ่อพระร่วงได้โปรดดลจิตดลใจประทานพรสักนิดนะ รับเลยนะคุณพ่อคุณแม่ วันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีหลวงพ่อพระร่วงได้โปรดดลจิตดลใจด้วยนะเออฐานะของท่าน น้ำใจของท่านที่เกิดขึ้นใจก็มามาก็สงสารเขาทำไมเข้า เทพเทวดาก็ยังชื่อชมนะ เขาส่งก็มาดำเนินธรรม วันนี้ถวายข้าวสารท่าน ก็ช่วยให้ท่านได้ ครอบครัวของท่านด้วยนะบารมีของท่าน
เล่นคลิปยาวเลย
ขอให้เป็นบุญวาสนาบารมีหลวงพ่อพระร่วงโรจนาฤทธิ์ได้โปรดดลจิตดลใจประทานพร
อืม
ขอความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทั้งครอบครัวความยากจน จะได้ประสบพบเจอกับตัวและครอบครัวของท่านทุกภพทุกชาติไป ขอพรบารมีหลวงพ่อพระร่วงโรจนาฤทธิ์ได้โปรดดลจิตดลใจประทานพรสักนิดนะ เออวันนี้ขาดข้าวสารอยู่ท่านยังรอท่านผู้มีบารมีแค่นั้นนะ ถวายข้าวสารสักกี่ถุงก็ได้นะถือว่าเป็นบุญของท่านนะเป็นบารมีของท่าน นะขอให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข เออแล้วยกเอ่อยกถวายร่วมกันนะเออตั้งใจทำดี กุศลบารมีของท่านเกิดวันนี้เปิดใจของท่านสักนิดนะ ขอให้เป็นบุญวาสนาบารมีหลวงพ่อพระร่วงโรจนา ได้โปรดดลจิตดลใจประทานพร สาธุนะบุญรักษาเทพเทวดาคุ้มครองท่าน ขณะนี้ขาดข้าวสารอยู่เก้า สิบสี่ถุงเนี่ยถุงละสองร้อยบาท เออวันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีข้าวสารสักคนละถุงเนี่ยจะได้ไม่น้อยเราผ่านมาทั้งปีก็มีโอกาส ขอพรบารมีหลวงพ่อพระร่วงได้โปรดดลจิตดลใจด้วยนะ เพราะวัดโสติวงศาเนี่ยอยู่ชนบทบ้านนอก หาปัจจัยยาก ขาดแคลนข้าวสารอาหารไม่เพียงพอ วันนี้ขอบารมีหลวงพ่อขอไว้สักร้อยถุงได้ไหมครับ เออขาดข้าวสารอยู่สามสิบสี่ถุงเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมเนาะถ้าถุงละสองร้อยบาท หากท่านใจดีบารมีสูงถ้าท่านจะถวายข้าวสารสักห้าถุงสิบถุงยี่สิบถุงก็ได้นะ ขอให้เป็นบุญวาสนาบารมีหลวงพ่อพระร่วงได้โปรดดลจิตดลใจประทานพร
สะเออแดก กับตะเวนแดก
เคยดูป่ะช่องพี่ยา
อะไรนะคะ
เคยดูบ้างป่ะ
รู้รู้จักพี่ญาคนรุมไหม
พี่ยาคนลุม
ไม่รู้จักอะไม่ค่อยได้
เหรอ
ไปดู
ลงสายกินค่ะสี่ถุงค่ะใหญ่สามมีหนึ่งร้อยหกค่ะ เปลี่ยนจากใหญ่เป็นหมี่
ข้าวสารถุงละสองร้อยบาท ขอให้เป็นบุญบารมีสักคนละถุงเป็นไปได้ไหมเนาะถ้าถุงละสองร้อยบาท ถ้าท่านขาดแคลนข้าวสาร ต้องเดินทางมาจากสุรินทร์แต่ก็ไม่ต้องเสียนะ เออขอให้เป็นบุญวาสนาบารมีหลวงพ่อพระร่วงโปรดนะ เทวดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดดลจิตดลใจประทานพรนะลูกนะ ขอให้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข เออบัดนี้ท่านผ่านมาแล้วถวายข้าวสารสักถุงหนึ่งจะได้ไหมเนาะ ข้าวสารถุงละสองร้อยบาทนะครับข้าวสี่ถุงได้นะ เพราะว่าเดือนหนึ่งเราท่านหนึ่งต้องใช้ถึงหนึ่งร้อยถุงด้วยกัน จำเป็นต้องเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาไกลหลายร้อยกิโล